ทำคลิป ป้อนข้าวปลาลูกๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ร่วมชมด้วยกัน ปลาบ่อนี้ครับเป็นอีกหนึ่งบ่อที่ เรา แยกออกมาเพื่อจะทำการ condition ส่งออกงานประกวด ซึ่งก็ส่งออกมาหลายงานผ่านบ่อนี้นะครับ แล้วก็งานที่จะถึงนี้นะครับ วันที่ 11 ธันวาคม 2565 ที่นนทบุรีพาเลซในนี้เกินครึ่งนะครับ ที่จะไปงานประกวดงานนี้นะครับ มีทั้งปลาของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ปลาของทางฟาร์มเราเองนะครับ เพื่อนๆที่ชอบซื้อฝากแล้วก็ให้เราดูแลแล้วก็ส่งโรงงานอยู่ในนี้หลายตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้าวปลาทั้งปลาที่เป็นโคกุโชวะชิโร่นะครับ ก็อยู่ในนี้ก็ บริการจากข้าวปลาของเรานะครับ RYK นะฮะ ยิ่งถุงใหม่เนี่ยแกะออกมาเนี่ยหอมกรุ่นเลยนะฮะ นั่นแล้วเวลาเพื่อนๆเปิดใส่ กระปุกอะไรต่างๆ ก็ให้มีซีลปิดให้ดีนะครับ เพราะว่ากลิ่นของมันจะทำให้ปลาเรา กินแบบอร่อยอร่อยมากนะครับ ผมให้ดูปลา ที่นี่นะฮะ ดูน้องๆกินกันนะครับ คือคนเลี้ยงปลาก็จะเข้าใจนะครับ ว่ามัน มีความสุขในการเลี้ยงปลามาก เมื่อเราเห็นเขาขึ้นมากินข้าวนะ บ่อนี้เป็นปลาประกวดเนี่ยเกิน 80% นะครับ เพียงแต่ว่าปลาประกวดเนี่ยเราก็ต้องดูว่า ในจังหวะเวลางานนั้นๆเนี่ยตัวไหนพร้อมตัวไหนไม่พร้อมนะครับ ดูแลอยู่ในบ่อเดียวกันก็ จริง แต่เมื่อถึงวันงานเนี่ยมันจะมีความพร้อมมาก ความพร้อมน้อยอย่างเงี้ยเราก็ดูตัวที่มีความพร้อมมากไปนะครับ พร้อมที่สุดนะครับ แล้วก็ยกไปประกวดได้ เป็นปลาเพื่อนๆอยู่หลายตัวนะครับในนี้นะครับ เด็กๆก็กิน RayongKoi Food นะครับ ข้าวปลาของเราเองนะครับ ซึ่งเรามั่นใจในคุณภาพของข้าวปลา เพื่อนๆที่ใช้กันอย่างต่อเนื่องก็จะเห็นแล้วก็จะประทับใจเช่นกันนะครับ บ่อนี้นะครับ บ่อพะยางเนี่ย ผมเติมน้ำไปประมาณ 4 ตันได้นะครับ ปลาก็ค่อนข้างแน่น แต่พอดีเป็นปลาที่ ไซส์ 30 ลงมาส่วนใหญ่ครับมี 60 45 ประมาณ 4-5 ตัว แต่ก็ยังแน่นอยู่แหละครับ ก็ยังแน่นอยู่ แต่ก็ยังพอได้นะครับ ผิวปลาที่นี่ต้องบอกว่าทุกตัวนะครับ ผมการันตีได้เลย ผิวดีมาก ปลาในนี้มีรางวัลตั้งแต่ winner Sakura Prize ไล่เลียงขึ้นไปจนถึงรางวัล ใหญ่ขึ้นตามลำดับนะครับ Best in Size นะครับ เดี๋ยวแต่ละบ่อก็จะแยกไปนะครับว่าเดี๋ยวอีกสักประมาณเดือนหนึ่งก่อนเดือนหนึ่งก็ต้องแยกอีกครั้งครับสำหรับบ่อนี้ rayong-koi ครับขอบคุณครับ